สวัสดีครับอยู่กับผมตะตรงๆ <laughs> แล้วก็พาน้องนนท์ไปซื้อซิมครับ
<laughs> สี่หนึ่ง
เดี๋ยวจะไปละหันทรายต่อ ไปไหม
ไปแล้วเนาะน่าจะได้
อื่นปิดร้านเนี่ยวันอาทิตย์ดิ
ไม่รู้ว่า ซิมนะ
ไม่ใช่
ร้านอะไร
อูโตอ่ะ
ไม่ปิดหรอก
จริงไหม
เป็นบ้านเขา
บอกทำไมท่านได้ไปออกตูต่ออูนั้น
ก็โตก็ยักษ์ก็โตกันนะ
เหรอ
เป็นชายใหญ่
อ๋ออันนี้อยู่ใช่ใหญ่ป่ะ
อืม
กำแล้วก็ไม่บอกมาบอกละหันทรายละหันทราย
ก็อาหารก็มันอยู่ละหานทราย
บอกอ่ะจันจันนุอยู่นั่นเนี่ยเนาะ
ไม่รู้ว่าอยู่นั่นไหม
เออจันนุไปขุดดินอยู่ไหน
ไม่รู้
พี่เปิ้ลอยู่นั่นนะ
ไม่อยู่หรอกพี่เบิ้ลนะทำงานอะไรไม่รู้น่าจะ
ออกแล้วบอก
โอ้โห ร้านไหนจ๊ะ ซิมอ่ะดีๆอ่ะร้านดี
ไปร้านร้านเปียโมบายก็ได้
เออว่ะต้องเอาบัตรประชาชนไปลงทะเบียนนะ
อืม
ลงเนาะ
ลงละ
ได้บอกเลยว่า
ครับ
เมื่อวาน โชคดีไป
โอ้โหฝนไหม ยากเลย
มันตกไม่หนักเนาะแต่เราขับอ่ะมันเลยตกหนัก
หนัก เฮ้ยทำไมอยู่นี่มันตกแรงอ่ะ
ไม่ ไม่เราขับแล้วรถมันก็เร็วไง
บอก
แล้วมันก็ชน
โอ้ย
มันก็เลยดูเหมือนตกหนัก
มันเป็นหลักการใช่ไหม
เออ
หลักกุย
แต่ถ้าเราเราจอดเฉยๆแบบป๊ะป๊ะ
นี่ ซื้ออยู่เปียกโมบายอ่ะนิคมอ่ะขวามือร้านใหญ่ๆอ่ะ ตรงสนามกีฬา
เออเห็นเยอะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับเอ่อ เอ่อ ไอโฟน สิบสามนะครับตอนนี้
<laughs> เราจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเวะปั๊มแน่นอนเลยเข้าขวาได้พี่
ไม่ได้ไปปั๊มล้อเขาหลบซ้ายให้
เข้าปั๊ม
เออว่ะ ครับ
เข้าไปจอดในร้านได้นะพี่
อืม
มันเปียก
ข้างในเลยอ่ะ ก็ขับเข้าไปเลย
เราเข้าไปเลย
ตรงตู้กระจกอ่ะแล้วก็ค้นค้น
นี่จ่ายจ่ายค่าเสียหาย
ไม้ก็ค้นโทรศัพท์ขึ้นรถขึ้นรถแล้วก็หนีไง
เออนั่นแหละ
<laughs> กำ ครับ ว่าตกแบบนี้หลายวันอยู่เนาะ ยี่
ถอดออกได้ไหมนี่ชาร์จแบต
อื่นว่าสามวันพี่ไม่ได้เอาที่ชาร์จมา
ไม่ผมมีอยู่
ที่เสียบอ่ะ
เออ
เออถอดดิเพราะว่าเมมมันเต็มมันไม่บันทึกอยู่แล้ว
เอาไว้ตบนั่นนี่มันพังแล้วผมเอาไอ้นั้น มันฟิวมันขาดอ่ะ เอาสายไฟพันถ้ามันไหม้ก็
อันนี้ตั้งแต่อยู่ฟูโซ่นั่นนี่
เออ มันเสียแล้วแต่เอาสายไฟพันไว้นั่นนี่ไม่รู้มันจะไหม้ตอนไหนหรอก
กำ เราเจอซูซูกิสวีประบบไฟฟ้าได้กระหืดกระหืดกระหืด ชิร ครับ ซื้อซิมอะ
ซึ่งคาร์ดเข้า
<laughs> ถ้าแกบอกว่าอีไม่เชื่อเราก็เปลี่ยนเน็ตแกเดินมาถามพี่ก่อนแล้ว <laughs> ไม่เชื่อเราเปลี่ยนเน็ตเป็นเน็ตหรือหนีใคร <laughs> ถ้าคนคนนะครับตรงนี้
ไม่ได้เป็นนี้
อะไรไม่ได้เป็นเน็ต
ไม่ได้เป็นนี้ก็มันก็มัน
อ๋อ
ก็ตอนนี้จ่ายผมไม่ได้จ่ายไงผมก็จะเปลี่ยนไปผมจ่ายแทน
นี่ครับ เปิดไหมเปียโมบายเนี่ย ในเปิดอยู่เศรษฐกิจวันนี้เขาไม่ค่อยปิดร้านหรอก
ปิดดีไหม
เศรษฐกิจย่ำย่ำแย่ๆอย่างเงี้ย เอาหัวเข้าไปอื่นด่าไหมวะ
เข้าไปถึงนะไม่ได้เนาะ
บอก ตอนนี้เราก็ถึง
มันจะได้ไม่เปื้อนขาไงนะ
เราถึงแล้วครับตอนนี้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ นั่นแหละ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 โอ้โหนั่นแหละ
กำโอ้ยนี่ร้อนดาวไอ้นี่
ไป อยู่ไหมนะ
นี่นี่แม่หมอ
ฮะ
แบบเนี้ย
ไหน
เนี่ย
บอก
แม่รุ่นใหม่ แม่หมอ
อันเนี้ยมันไม่กันโควิดตัวแต่อันเนี้ยอันเนี้ยมันกันอือ
ฮะ เอออันเนี้ยแม่หมอแม่พี่เอาเมียพี่เอามา
ใช่ เมียพี่เอาไปขนผู้ป่วยโควิด
เออแล้วก็เอามาสเตียบสเตียบกันเนี่ย
นี่ก็ไม่ต่อไอ้ใส่ยังไงวะ อ่ะ
ไอ้แข็งๆอยู่ข้างบนใส่ไปก่อนแล้วค่อยเอามือซ้ายขวาดึงบนล่างทีเดียวใส่ไปก่อนใส่หูไปก่อน
นี่
เออดึงบนล่างเออ เออแมทหมอยังหล่อเนาะด้วยแมททันสมัยเนาะ
แบบว่าเกาหลีรุ่นเกาหลีเลย
ปะ พี่น้อง ลงกันแล้วครับ เฮ้ยติดอะไรวะ ซื้อซิมไหม
นี่ขึ้นโทรศัพท์
เอาเบอร์แบบ เบอร์ทางหลวงอ่ะ
เอาพร้อมเน็ตไหมคะ
เอาเน็ตเขาได้ไหมอ่ะ
สิบเมกเดือนละสองร้อยตอนนี้บวกโทรฟรีทุกเครือข่ายค่ะ
มีเยอะกว่าสิบเมกเหรอ
สิบห้าเมกไงเนี่ย
มีสูงสุดแค่สิบเมกค่ะ
บอก
อ๋อ
ใช่ สิทธิ์การใช้งานก็ได้หกเดือน
เอาไหนเลือกเบอร์ว่างั้น
เดี๋ยว โทรถามพ่อเต
ทำไม่ติดนะ
โอ้ แกว่าแกใช้ซิมเท่าไหร่
เออแต่ซิมแกพี่เห็นแกลงคลิปแป๊บเดียวเองนะเว้ย ฝนตกไม่หยุดแล้วครับพี่น้อง
แล้วก็ ใช้พ่อใช้ซิมของอะไร
ดีแท็ก
พ่อใช้ซิมของอะไร นี่ อ๋อครับ ไม่ถามถึงจะใช้ซิมของใช้นะครับเร็วไหม ครับนี่ก็จะใช้ของทรูนี่แหละ ใช้จะใช้ของทรู
อืม
แล้วต้องจ่ายตังค์ยังไง
ก็คือใช่ไม่ไม่ค่ะ ก็คือพอเดือนหน้าเน็ตก็เติมเงินเข้าไปค่ะแล้วก็จะหักอัตโนมัติแต่ถ้าไม่ได้ก็คือลูกค้าก็กดซิมตามนี้เลยเดี๋ยวให้รหัสไป
ครับ
อืม
อันนี้ไม่ลด speed ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่อั้นไม่ลด speed
ใช้ได้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหกเดือนนะ
หกเดือน
คือการใช้งานหกเดือน
ถ้าหมดก็เปลี่ยนใหม่ได้
ใช่ค่ะ ก็เปลี่ยนซิมไปเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าบางโปรก็มีมาปีหนึ่งบางโปรก็หกเดือนค่ะ
ครับ
อืม
เอานี่นะครับ
เลือกเบอร์เลย
โอ้ฝนเลย ว้าฝนหนักๆเลยนนท์ นนท์จะไปละหันทรายตอนนี้ ฝนแรงมากครับน่าจะได้หยุดอีกหลายวันครับไม่ได้วิ่งนอกดิน
ศูนย์หกสี่หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่สองหนึ่งครับ
เดี๋ยวให้รหัสไปเนาะแล้วลูกค้าไปเติมเงินกดสมัครนะคะ
ครับ
ถ่ายรูปไปเลยนะ คือเติมเงินเข้าไปแล้วก็กดสมัครตามนี้เลยนะคะ ถ้าจะโทรฟรีก็บวกเพิ่มอีกห้าสิบบาท บัตรประชาชน
ไปถ่ายละหารทรายเนาะ
อืม เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะเดินทางไปถ่าย ไปดูรถคันใหม่เซวุฒที่ต่ออยู่ละหานทรายต่อครับผมไปกับน้องนนท์ครับโอเคครับบ๊ายบาย